นักบินแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้น อืม เดี๋ยวดูลำนี้จะ landing นะครับ
ขออาจารย์เช่นได้ไหม
ไป สวยสวยสวยอ่า
เอามา
โอ้ยไปทำมาเล่นมั่งดีกว่า
ก่อนก่อนที่ก่อนที่ขึ้นจะมาเอา
เฮ้ยตรงนี้น่าเล่นว่ะบึงน่ะ อ้าวอ้าว
ก่อนที่ขึ้นจะมา
เฮ้ยตรงนี้น่าเล่นว่ะบึงน่ะ
มันน่าเล่นกว่าดิมีตะลิง
เออ เฮ้ยทำไมในบึงตรงนี้น่าเล่นกว่า เสียงในฟิล์ม เสียงในฟิล์มหมดเลย
มาใกล้ๆกันมาใกล้ๆกัน
เดี๋ยวดูหน้านักบินหน่อยครับ นักบินหนีบตูดหรือเปล่า
หน้าเด็กหน้าเด็กบินเครียด
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี
นักบินยิ้มหน่อยดิ
ผู้ชมหน้าบานนักบินเครียด
ถูกขึ้นมาแล้ว
โอ้โหนักบินเล่นเครื่องบินน้ำกลัวคลื่นด้วยเหรอ
ต้องโชว์ลูก
ลูบลูบลูบ
ลูบลูบหน่อยอย่าลูบเลยเราไม่กล้าลูบ
โอ้ลูกสบายนะไอ้ตัวนั้นไม่มีขาโคตรอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่นนิ่งเปลี่ยนนี่จะเล่นนิ่งไหม มันทับ เยอะ
เชษยังบินไม่ตกแล้วเราจะกลัวอะไรอ่ะ
ซ้อมได้หรือเปล่า
กล้าเยอะ
นะ
ไม่กล้า หายได้แต่ไม่กล้า
ลงลงลง
อ่าลงแล้ว
เอาลงมาลงมา อัพไว้อัพไว้ โอ้
โอ้ลงอย่างนิ่มนวล
แตะดังพอกเลย